แก้วควงเบสรำลึกถึงความหลังค่ะ หายหน้าไปนานค่ะ เจออีกทีวนกลับมาคุยกัน แก้วเมินคนเก่าควงเบสรำลึกอดีตในตอนจบ ยัยตัวร้ายกับนายกระจัวค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นผลงานซีรีส์รีเมคเรื่องล่าสุดค่ะที่ ร่วมกันผลิตกับผลงานชิ้นโบแดง นำภาพยนตร์เกาหลีที่ดังในตำนานมาทำเป็นซีรีส์เวอร์ชั่นไทย นำแสดงโดยแก้วจริญญา มารับบทเป็นยัยตัวร้าย และเบสณัฐสิทธิ์มนัสวนิชรับบทเป็นจั๊วค่ะ ซึ่งเป็นยัยตัวร้ายกับนายกระจั๊วเอง นั่นก็คือซีรีส์รีเมคจากภาพยนตร์ดังยัยตัวร้ายกับนาย เจียมจากประเทศเกาหลีใต้ ที่สร้างปรากฏการณ์ความโด่งดังในทั่วเอเชียเลย และผู้คนเนี่ยต่างชื่นชอบภาพยนตร์เรื่องนี้ในเวอร์ชั่นของไทยอย่างมากเลยแหละค่ะ และหลายคนนั้นนะคะก็คงจะรู้จักกันดีค่ะ ไอกระจัวซึ่งเป็นนักศึกษาหนุ่มหน้าตาซื่อๆ ดูภายนอกไม่มีอะไรนะคะ แถมในใจเนี่ยช่างไร้เดียงสาเสียเหลือเกิน โดยเขาเองนั้นกลับมาจากเกณฑ์ทหารตั้งใจจะกลับไปเรียนต่อในด้านของกฎหมาย วันหนึ่งค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านที่ท่าเรือข้ามฟาก จั๊วบังเอิญไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอดูมีอาการแปลกๆ เหมือนกับคนเมา ยืนทรงตัวไม่อยู่ โยกไปโยกมา จะเข้าไปพยุงเธอแต่ไม่แน่ใจว่าเธอคนนี้เมาเรือหรือเมาเหล้า หญิงสาวคนนั้นนะคะ ก็คือรับบทโดยแก้วจริญญานั่นเองค่ะ เธอคือผู้หญิงที่หน้าตาน่ารัก ผู้ชายคนไหนได้เห็นก็ต้องอยากจีบเธออย่างแน่นอน การพบกันระหว่างเธอครั้งนี้ทำให้ตัวเองต้องจำไปอีกนานและจำเธอไปตลอดชีวิต ทุกการปรากฏตัวของหญิงสาวคนนี้นั้นทำให้ชีวิตของเขาวุ่นวายและเจ็บตัวอยู่ตลอดเวลา หากแต่โชคชะตาเล่นตลกกับเขาทั้งสองคนเลยค่ะ เรื่องราวความรักโรแมนติกบวกกับความชุลมุนวุ่นวายจึงเริ่มต้นตั้งแต่วันแรก สำหรับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากๆเลยละค่ะ ก็ ใครที่ชอบนะคะณตอนนี้เนี่ยเองก็มีการนำละครกลับมารีเมคให้ได้ติดตามกันเพื่อเป็นการรำลึกถึงความหลังตัดไปเล่าการเปลี่ยนแปลงของทางด้านของบอยและตัวละครอื่นๆสำหรับใครที่ชอบติดตามชมได้ผ่านทาง My Sister Girl ที่ ทรู ไอ ดี เลยค่ะ